ลงอะไรดีนะ ไป พับ จี สักแมตช์แล้วกันฮะสำหรับวันนี้ฮะ <laughs> ไม่รู้จะลงอะไรแล้ววันนี้ นะฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่อง CAT ORDER ครับผม สำหรับวันนี้ฮะอยู่กับผมครับ CAT ORDER แล้วก็ท่านอยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ฮะ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรให้ดูนะฮะเดี๋ยวขอเป็นอัดเกม PUBG Mobile ฮะในโหมด Ranking ของคาราคินแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า จะได้ทีมแบบไหนนะฮะ <laughs> หวังว่าจะเจอทีมที่ดีนะ โอ้เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะฮะสำหรับวันนี้ฮะยังไงก็ CAT ORDER ก็ขอฝากเกมนี้ไว้อีกสักเกมหนึ่งนะฮะเผื่อได้มีโอกาสมาเล่นอัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ไปลุยกันดีกว่านะครับผมไป โอเคฮะมาเราอยู่กัน ในด่านที่ต้องรอเพื่อนแล้วเนาะผมไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะน่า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 จะไม่ใช่คนไทยนะ <laughs> น่าจะไม่ใช่คนไทยแต่ก็น่าจะเล่นดีนะผมว่าหวังว่าเพื่อนเรา คงจะไม่พาเราลงไปตายหรอกมั้ง <laughs> โอเคฮะโหมดที่ผมเล่นเป็นโหมดคาราคินนะครับผมเป็นโหมดลงแรงเนาะสำหรับแรงที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือแรงเอ่อ แพตตินัมนะน่าจะจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันเพิ่ง re-rank มานะแพตตินัมแล้วก็ผมก็เพิ่งมีเวลาว่างได้กลับมาไต่นะฮะแพตตินัมหนึ่งนะที่ผมอยู่นะฮะก็สำหรับวันนี้ฮะสำหรับอ่า PUBG Mobile นะฮะสำหรับหวังว่าจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเกมนั้นเราจะมีชีวิตรอดถึงที่เท่าไหร่นะเกมแรกเลยในครั้งแรกเลยนะที่ผมอัด PUBG Mobile ลงเนี่ยนะฮะคือปกติก็เล่นทุกวันนะแต่แบบ ยังไม่ค่อยมีโอกาสที่แบบจะได้อัดลงแบบนี้สักทีหนึ่งนะฮะก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะไป ดีๆนะเพื่อนโอ้เมืองใหญ่เลยเหรอ เมืองใหญ่เลยเหรอ ไหวเหรอวะ ถ้าเราเจอคนไทยด้วยกันผมว่าน่าจะอือหือ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มีเรา เราโดดลงมาก่อนเลยที่มีตีข้างปะวะ นี่ผมว่ามีตีข้างอยู่ครับ มีตีข้างอยู่นี้ ข้างบนหัวเราหนึ่งที่ ข้างบนหัวเราหนึ่งที่ สำหรับใครที่เล่นเกม เอ พี เอส และเวียนหัวต้องขออภัยด้วยนะเฮ้ยลงหลังคาเลยเหรอ แย่ละ โดดข้ามไป อือหือ มันเปิดแล้ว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 ปืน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  ปืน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  โอ้ยตีรอบบ้านเลยเว้ย ตีรอบบ้านเลยเว้ย อันนี้เปลี่ยนก่อนโอเค บอกแล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะเอาแค่พออยู่ตัว <laughs> เอาแค่พอรอด ตีรอบบ้านเลยอะดูดิ ไปแล้วเพื่อนเพื่อนเราไปแล้ว เพื่อนเราไปแล้วหนึ่งคน เพื่อนเราไปแล้ววะ ผมไปเล่นมุมไหนดีวะ อยู่ปะวะ จะไปเล่นมุมไหนดีเนี่ย ถามจริง ถามจริงเพื่อน ใจเราไปเล่นมุมไหน โอ้โหไปแล้วหนึ่ง ยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้เล่นลงเมืองใหญ่ใจไม่นิ่งฮะ โอเคเราไปได้เป๊ปซี่มาวะเป๊ปซี่สองขวด มีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เบอร์สี่ ไม่ใช่แค่เบอร์สี่วะ ไม่ใช่แค่เบอร์สี่ โอเค โอ้มัวแต่มองแล้วเฮ้ยเพื่อนช่วยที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  โอเคเริ่มแบบใหม่ อ่ะโอเค ตาที่สอง จะรอดไหมเนี่ยโอ้ถ้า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 เกิดว่าแพ้อีกนี่ร่วงเลยนะ เฮ้ยเพื่อน save หน่อยเด้อขอ save save หน่อย ขอหาปืนก่อนเมื่อกี้แบบ นั่นไง โอ้บอกจะ save หนึ่งตี้ หนึ่งตี้ หนึ่งตี้เลยเหรอ โอ้โหสองสามห้าคน ตายแล้วเพื่อนกู ล่วงแน่ๆตานี้ ผมเอ้ยหลุดหลุดอื้อหือ เฮ้ยผมหลุดผมหลุดหลุดบัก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 เอาโอเค เมื่อกี้เห็นหัวทิ่ม เมื่อกี้เห็นหัวทิ่มเก็บเพื่อนเก็บเพื่อน ไหนวะ อย่านะมึง ไม่ค่อยมีสมาธิเลยวะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น จะรอดมา จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย เล่นไม่ค่อยถนัดเลยฮะเพราะมันมีสายหูฟัง แล้วนั่นไง โดน ตามนั้น <sighs> มาดูตาที่สามโอ้โหเมืองใหญ่อีกแล้วเหรอ โอ้ยให้ตั้งหลักหน่อยเถอะพ่อ ตั้งหลักนิดนึง เออนั่นแหละ มีกันอยู่แค่สามคนเหรอตาเนี้ย เฮ้ยทำไมทีมผมได้สามคนวะ เออไปตั้งหลักหน่อย ตั้งหลักอะไรมันก็เมืองใหญ่อยู่ดีนี่วะ โธ่เพื่อน เมืองใหญ่อีกแล้วเลย อ๋อฮะ มีคนวะเนี่ย โดดสองตา ไม่ถึงห้าวิอ่ะแล้วมาลงอะไรตรงนี้วะ อันนี้มันเป็นที่เกมหรือว่าเป็นที่มือถือผมวะเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า งงว่ะ ปืนปืนปืน โอเค ปืนก่อน ปืนก่อนปืนก่อนเพื่อน ปืนปืน ออกซ้าย เล่น เอ็ม สิบหก ไม่ถนัดเลย เวลามันมีอะไรมาขัดนะฮะมัน เหมือนมัน อันนี้มัน เมื่อกี้ผมเห็น มีหรือเปล่าวะ หรือว่ามันตาฝาด น่าจะตาฝาดเฮ้ยตานี้น่าจะได้เล่นอยู่เฮ้ยเฮ้ยไม่มีคนลงเว้ย เอ้ยเสียง เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเพื่อนเจ๋ง เจ๋ง โอเค ฮะ ฮะอะไรอะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เล่นไม่เก่งฮะเล่นไม่เก่งแต่อาศัยฟุกอ่า อะไรมันอยู่บนหลังคาวะมันอยู่บนหลังคาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเขียวคู่ดีกว่าวะ ดีหรือเปล่าวะเออใช้ไปกัน เขียวคู่เขียวคู่ เขียวคู่ก็น่าเล่นอยู่ โอเค น่าจะได้ของแต่งครบแล้วเนี่ย แล้วก็อยากได้เก็บเสียงอีกสักอันหนึ่งนะเนี่ย เพื่อนอยู่นี่ โอเคเสียงเท้าเพื่อน เพื่อนโดดข้ามกันไปนู่นละ เฮ้ยไม่น่าจะเขียวคู่ละ อันนี้น่าเล่นกว่า อ่า เป๊ปซี่ ดูสิเพื่อนเราอยู่ทางไหนบ้างเนี่ย ฮัลโหล อยู่นี่คนนึงอยู่ในเมืองโอเค อยู่ด้วยกันอยู่แสดงว่าตอนนี้ผมมีสิทธิ์รอดเว้ย เหลือตั้งสี่สิบแปดคนเนี่ยโอ้แต่คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไป อืม ขาดของแต่งอยู่นะหน่อยนึง อืม ตรงนี้มีไหมบ้านนี้ไม่ได้เปิด โอเคเผื่อมีของแต่งให้เราอีกสักนิดนึง อ่ะท้าย มีท้ายอยู่ ไม่เน้นเก่งฮะเน้นรอด <laughs> เน้นอยู่รอดเน้นอยู่รอด เฮ้ยโอ้ติดคอมพิวเตอร์โอเค เฮ้ย ลั่นโอเคเพื่อนลั่น อืม ไปกันหมดเลยมั้ยเนี่ย เฮ้ยเป๋าสามโอเค เปลี่ยนเป๋าเปลี่ยนเป๋า น่าเพื่อนน่าจะออกมาแล้ว หรือเปล่าเหลืองอยู่นี่ ออกมาแล้วเพื่อน ออกล่าดีกว่า เออเนี่ยเราของครบละได้หมดแล้วครับเนี่ย เราได้อยู่เรามีคูณสามแล้วปกติผมไม่ค่อยเล่นสไนนะฮะเพราะว่าไม่ถนัดจริง ส่วนมากจะเล่นพวก เอ็ม โฟร์ หรือว่า ปืนอื่นๆ เฮ้ยรู้สึกเหมือนมีคนตรงนู้น ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ป้าย เพื่อนขึ้นตรงนู้นละ อ่า เหมือนจะ airdrop จะมานะ จริงด้วย เครื่องบินมา airdrop ลงไหน airdrop ลงไหน ไม่ใช่ตรงนี้โอเค มัวแต่มอง airdrop ไม่ได้มองหน้าอุ้ย ตึงวางหน้า เฮ้ยสวย เพื่อนเราโคตรเก่งเลย ไหนวะ ไป What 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 กด
Watch out!
กดตายเลยเพื่อน อย่าน็อกนะผู้ช่วยไม่ได้
Marked a location.
อย่าน็อกนะ มีตัวนั้นเหรอ มีตัวอยู่นั่นเหรอ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่สองคนโอเค อุ่นใจหน่อยเพื่อนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซ้ำตายเลยอะ เพื่อนกำลังจะต้องว่ะ จากระยะไกลน่ะไกลมากด้วย อ้าวโทษทีเพื่อน อุโมงค์เหรอ เอานี่ก็โดนเหรอเนี่ย อุ้ย หลบไปเพื่อนหลบไป หลบไป หลบไปจะไปช่วย หลบลงมาเออหลบลงมา อย่าตายนะเว้ย มาแล้ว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 อย่ามาซ้ำกูนะ อย่านะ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  เชื่อเพื่อนถ้ามันไม่ซ้ำ ขอร้องละอย่าซ้ำนะ นิ่งไว้ท่านผู้ชมนิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้เพื่อน โอเค ขึ้นไป กลับทางเดิม อย่านะมึง <laughs> กลัวมันขึ้นมาบนหัวแล้วซ้ำหนึ่งเลย เอ่อ โอเคผมว่าเราต้องอยู่ตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็ ไอ้แดงไอ้ เบอร์หนึ่งไปแล้วว่ะ เราเพิ่งฆ่าไปสองเองเถอะเนี่ย มันจะชอบมีบอทมาเปิดตำแหน่งเราไว้ท่านผู้ชม โอ้ยอยู่นู่น โอ้โหแค่โผล่หัว แค่โผล่หัวนะครับ โอ้ยหลัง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  หลังก็มา เฮ้อ เฮ้ยเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนเฮ้ยอันนั้นน่ะเพื่อนเห็นไหมอุ้ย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 เออ แม่งมีทุกทิศทุกทางเฮ้ยไม่ล่วงว่ะแต่ก็ได้อยู่บวกหนึ่งฮะ <laughs> ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าฮะก่อนที่มันจะเละมากกว่านี้ฮะโอเคฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่แล้วนะเนาะคงเป็นคลิปขำๆนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้อัดให้ลงลงให้ดูจริงปกตินี่ มันจะแบบ พูดไม่ถูกว่ะ <laughs> โอเคไปละ